ถ้าจะปลูกไม้ป่าอย่าปลูกไม้ป่าเชิงเดี่ยวเพราะว่าถ้าเราปลูกไม้ป่าเชิงเดี่ยวมันจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนาที่ผมปลูกไว้ที่สวน ยางนาผมปลูกไว้ที่สวนมีกี่ต้น แมงนะครับด้วงมันเจาะเสียหายหมด ถ้าเราปลูกยางนานะครับชนิดเดียวเป็นเชิงเดี่ยวนะครับ แมลงมันเจาะเสียหายเราก็จะไม่มีต้นไม้เหลือเลยนะครับแต่ถ้าเราปลูก ผสมผสานกันนะครับอย่างต้นนี้ เป็นต้นไม้พยุงนะครับจะเห็นได้ว่าไม้พยุง มันไม่มีแมลงเจาะนะครับ ส่วน ต้นยางนา ฝั่งนี้นะครับสองต้น แมลงเจาะ เสียหายหมดนะครับนี่ครับ ถึงแมลงจะเจาะต้นยางนา เสียหายนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผม ยังมีไม้อื่นที่ผมปลูกอยู่นะครับอย่างต้น มะฮอกกานีต้นนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ต้นไม้แต้นะครับต้นนู้น แล้วก็ ตรงนี้ ก็เป็นต้น มะฮอกกานีนะครับนี่ครับ ถ้าเราจะปลูกไม้ป่าเราควร ปลูกแบบ ผสมผสานกันนะครับหลากหลายชนิดมันจะเป็นการ ป้องกันความเสี่ยงของเราไว้นะครับ